ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เลิกงานค่ำเลยเนาะ จะมาทำคลิป night routine นะคะ มาดูกันว่าตอนคืนช่วงหลังเลิกงานช่วงค่ำแบบเนี้ยเราทำอะไรนะคะ เมื่อกี้ก็เพิ่งจอดรถเสร็จแล้วก็จะเดินกลับห้องเช่นเคยนะคะ จะบอกว่าที่จอดรถไกลเหมือนเคยเลยนะคะ ขอตัวเดินสักครู่หนึ่งนะ แล้วก็ไปเจอกันที่ห้องนะคะ วันนี้ก็ซื้อกับข้าวซื้ออะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคน บรรยากาศนะคะ ตอนค่ำคือแบบมืดมาก นี่นะคะ เราอยู่ตึกนี้นะ อุ้ยลืมซื้อน้ำเข้ามากินเลยอะแต่ไม่เป็นไร มีอยู่ขวดนึงน่าจะพอ อ้าว นึกว่าจะไม่ติดซะละโอ้ลิฟต์อยู่ชั้นห้าเลยอะอยู่ชั้นสองนะคะ ก็ขึ้นลิฟต์เหมือนเดิม มาถึงห้องแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนชุดเนาะ สภาพมอมมาก มาถึงแล้วนะคะ ได้ข้าวโพดเนาะ เมื่อกี้ไปตลาดคนเยอะเลยไม่ได้ถ่ายนะคะ แล้วก็ปอเปี๊ยะทอดลาบหมู แล้วก็ถั่วต้ม แล้วโต๊ะทำงานรกเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน จานก็ยังไม่ได้ล้างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปซักผ้ากันก่อนเนาะซักผ้าไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างจานกันก่อนเนาะ เพราะว่าเราดองจานไว้เยอะมากนะคะทุกคน ก็ไม่เยอะนะ เห็นคนอื่นล้นกว่านี้อีก ก็จะมีหม้อหุงข้าวนะคะ แล้วก็ทัพพีถ้วยเล็กหนึ่งอัน ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ มีตะแกรงอันนี้ด้วย อันนี้สารพัดประโยชน์มาก เหงื่อแตกเลยอ่ะทุกคน คือโต๊ะทำงานอะรกมาก จนไม่รู้ว่าจะจัดอะไรก่อน ยังเหลือจานที่ล้างไม่หมดอีกนะคะ คือมันเป็นทั้งโต๊ะทำงานแล้วก็โต๊ะกินข้าวไง ตอนนี้คือเดี๋ยวแยกกับข้าวออกก่อนนะคะ คือจัดได้ทั้งคืนนะคะ พวกโต๊ะอย่างเงี้ย เพราะว่าเครื่องสำอางเยอะมาก อุ๊ยรกจริงๆแกฝุ่น มาเก็บโต๊ะด้วยกันนะคะ เจ้าเครื่องสำอางอะ เครื่องสำอางมันไม่เป็นระเบียบอย่างมากเลยนะ ชึบ แปรงแต่งหน้าเยอะมาก ทุกวันนี้คือแบบเท่านี้ก็ยังใช้ไม่หมด แต่กระปุกนี้ดีมากไม่แห้งเลยนะคะ อันนี้ใบเสร็จนะคะ ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มาเมื่อวาน ที่เคยวางของในโต๊ะทำงานไปวางเครื่องปรุงที่ครัวนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงเยอะมากไม่พอก็เลยตอนนี้โต๊ะทำงานเลยติดขัดหน่อย แกรกมาก มีเศษแคบหมูเต็มไปหมดเลยอะ อันนี้น้ำยายังไม่ขึ้นเลยนะคะ ถ้าขึ้นจะโฆษณาให้ แต่ไรผมไม่ขึ้นเลย ข้อดีของการอยู่คอนโดนะคะ ก็คือเรามีเครื่องซักผ้าแล้วเรามีซิงค์ล้างจาน ตอนนี้ชีวิตตอนเย็นคือสะดวกสบายมาก เวลามีเท่าไหร่ก็ไม่พอ เวลาหมดไปไวมาก เพราะว่าเราแบบ enjoy กับการอยู่ห้อง enjoy กับการใช้ชีวิตนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแบบปัญหากวนใจเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆเราก็ปล่อยปล่อยผ่านไปเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้อ่านคืนนี้นะคะ ชีวิตคนเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ ดีมาก ตลกตัวเองตอนสั่งต้นไม้ครั้งแรกใน Shopee อ่ะ ดูดิ ตลกมาก ได้ต้นเล็กนิดเดียว ปอเปี๊ยะร้านนี้อร่อยมากนะคะ อยู่ตลาดลาดพร้าวร้อยหนึ่ง แต่ยังไม่หิวแล้วข้าวโพดสิบห้าบาท ฝักใหญ่มาก โอ้โห แกใหญ่แบบสุดๆไปเลย จัดของให้เข้าที่เข้าทางแป๊บนึง ช่วงเย็นก็ตัดต่อวิดีโอวันๆไม่ได้ทำอะไรก็ร้องเพลงนะคะ แล้วก็มาตัดต่อใส่เสียง คือหาทำมาก แล้วก็เดี๋ยวไปดูหนังกันนะคะ ดู YouTube กันนะคะ แก้เบื่อแก้เหงา มากินข้าวโพดกันนะคะทุกคน แล้วก็จะดู YouTube ไปด้วยเนาะ เทคนิคก็คือจะขูดให้มันเป็นร่องก่อน อืม เป็นแนวยาวแล้วก็เอามือแกะ มันจะง่ายมาก เพิ่งติดตามพี่จองกับคันแลนนะคะ ก็เลยจะมาไล่ดูคลิป ได้ดูแต่แบบช่องอื่นที่เขาตัดลงอะ คือเราชอบพี่จองมาก อร่อย กินเท่านี้พอนะคะ ช่วงเย็นทำอะไรบ้างก็ไม่ใช่ช่วงเย็นละ ช่วงดึกละ ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เพิ่งตื่น มาดูกันว่ากิจกรรมยามดึกของเรามีอะไรให้ทำบ้างนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไป นี่นะคะ ตอนเย็นก็ไม่ได้มีอะไร เมื่อกี้เพิ่งเช็คคลิปดูคลิปเสร็จนะคะ ก็ดูคลิปในช่องของตัวเอง ช่วงนี้ยอดวิวน้อยมาก ยังไงก็ฝากดูคลิปด้วยนะคะทุกคน เห็นไหมคลิปล่าสุดแค่หกสิบเก้าคนเอง กดไลค์ให้ตัวเองก่อนให้กำลังใจตัวเอง นี่นะคะ ตอนนี้สี่ทุ่มสามสิบเอ็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ล้างหน้าแล้วก็มาร์กหน้ากันก่อนนะคะทุกคน ทุกคนเพิ่งจัดโซนครัวใหม่นะคะ เอาชั้นวางเครื่องปรุงมาเพิ่มเห็นไหม ตอนแรกมันไม่พอเครื่องปรุงเยอะมากเนาะ ก็จะเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็เป็นกระปุกใส่แบบพวกน้ำตาลชูรสรสดีนะคะ มินิมอลมากนะคะ แล้วก็วางกระทะขยับออกมานิดนึง แล้วก็เปลี่ยนเขียงมาวางฝั่งนี้นะคะ เป็นระเบียบมากขึ้น ตรงนั้นก็เป็นหม้อหุงข้าวนะคะ เมื่อเย็นซักผ้าไปแล้วนะคะ แกแทนที่จะได้ถ่ายช่วงเย็นเนาะว่าช่วงเย็นทำอะไร แต่ปรากฏว่าแบตกล้องหมดนะคะ อุ้ยกางเกงใน ไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า ชึบล้างหน้าแล้วก็มาร์กหน้ากันนะคะทุกคน เก็บผมขึ้นก่อน เบื่อหน้ามามากเลย ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องตัดนะคะทุกคน นี่นะคะ ใช้ครีมล้างหน้าของดอกเตอร์มนตรีนะคะ เพิ่งสระผมเมื่อเย็น คิดว่าพรุ่งนี้ก็มันอีกแน่เลยอะก็จะไม่ได้ล้างสะอาดมากเนาะ พอ โอเคทุกคนล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปมาร์กหน้ากันต่อนะคะ คือเป็นคนทำอะไรแบบไวมาก อุ๊ย ชุบล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน แต่ไม่ได้เช็ดเครื่องสำอางนะ แล้วก็ไม่ได้ล้างแบบดีมาก เพราะว่าเราจะมาร์กหน้านะคะ พอมาร์กหน้าเสร็จ อาจจะต้องล้างอีกทีนึงเนาะ ตัวนี้เป็นมาร์กหน้าใน TikTok ของอะไรไม่รู้ ของแบบมันไม่แพงอ่ะ ไม่รู้ว่ามันดีไหม ซึ่งนานทีปีหนจะได้มามาร์กหน้าครั้งหนึ่งนะคะ เห็นเขาบีบอุ๊ย เกือบเข้าตา หอม อันนี้หอมมาก หอมกว่าสีทองอีก ทาเสร็จแล้วมันจะเป็นแผ่นๆ เอ๊ะ มันหยดไปทั่วเลยอ่ะ บีบเยอะไปเปล่า เอาจริงๆมันก็ต้องใช้ความแบบระวังในการทาอยู่นะ อันนี้ก็เป็นของที่เราแบบใช้ประจำทุกๆวันนะคะ ก็เป็นครีมเป็นโฟมอะไรง่ายๆนะ ไม่ได้แบบว่าใช้ของแพงอะไรนะคะทุกคน ทุกคนบอกว่าก็น่าจะรู้แล้วดูจากผิวหน้าพี่ก็น่าจะรู้แล้วค่ะ ตอนนี้มันเหมือนมันเลอะเทอะติดผมติดอะไรไปหมดแล้วนะคะ แอบเหมือนน้ำอะไรอยู่นะ เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวรอลอกออกพร้อมๆกันนะคะทุกคน ขอตัวพักก่อนนะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ เลอะหมดเลยอ่ะ เลอะมือหมดเลย ไม่ใช่ครีมนะที่จะป้ายไปทั่ว ไปล้างมือก่อนนะคะ แกดูของแบบรกมาก อันนี้ขนมปังซื้อมาแล้วไม่ได้กิน แล้วใครเป็นปะเก็บน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ ไม่มีใครเป็นมีแต่เราเป็นคนเดียว เอาน้ำไปกินนะคะ เฮ้ยเราจะกินน้ำได้ปะเนี่ย ไม่เป็นไรครับมีหลอดนะคะ คือทั้งตู้เย็นมีน้ำเปล่าขวดเล็กขวดเดียว ไม่ได้ซื้อน้ำแล้วก็ไม่ได้ไปกดน้ำมากิน สดชื่นช่วงเย็นก็จะกินฮอร์โมนเพศหญิงยาคุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า วันนี้กินไปแล้ว เพราะมันไม่ใช่ช่วงเย็นไงทุกคน แกมันเป็นช่วงดึกแล้ว นี่มันจะห้าทุ่มอยู่แล้ว มันจะมีใครบ้าลุกขึ้นมาอัดคลิปตอนนี้ไหม ไม่มี แล้วเขานอนกันหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไร ยายห้องข้างบนชอบเดินแบบลงน้ำหนักตีนเสียงดัง ตอนนี้ยังขยับหน้าได้อยู่ แต่อีกสักพักนะคะ หน้าจะตึงมาก ว่าแต่จะทำอะไรอะคะ จะอัดอะไรให้ทุกคนดูงง คือเตารีดอันเนี้ยเปิดสุดมันก็ไม่ค่อยร้อน มันไม่ไหม้อะมันก็เป็นข้อดีของมัน เอาเป็นว่าไหนๆก็นอนดึกละ รีดชุดไว้ไปทำงานพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ ทุกคนเอายังไงโต๊ะทำงานของเราอ่ะมันจะเรียบร้อยสักที คือแบบรกตลอดเวลา แล้วขยงขยะอะไรเงี้ย มาเต็มเลยนะคะ ขนาดมีลิ้นชักข้างล่างแล้วนะ รีดผ้าเสร็จไปจัดโต๊ะทำงานกันค่ะ มาทำงานกันต่อ งานเท่ากับ ดู Walk Week เยฟุกะลอน อ้าว Walk Week ไปไหนอะถามจริง เมื่อกี้ยังเป็น Walk Week อยู่เลยค่ะ
หนูทำแค่ตรงกลางไว้สวยแล้วพี่โออยากเติม ง่าย อุ้ย อันนี้นะคะเรียกว่าธรรมชาติเรียกว่าต้นมะพร้าวขึ้นมานะคะ
ตั้งแต่ซื้อหนังสือเล่มนี้มายังอ่านไม่ไปถึงไหนเลย อุ๊ย พอดึกมาแล้วเริ่มร้อนอ่ะ ใครเป็นปะ ช่วงเย็นๆอ่ะ มันจะร้อนเนาะ อ๋อ ไม่ใช่ ช่วงเย็นๆมันจะหนาว เปิดแอร์แล้วก็หนาวแบบพักผ่อนแล้วมันไม่สบายนะคะ แต่พอดึกมารู้สึกว่าร้อนมาก ก็เลยต้องเปิดแอร์นอนทั้งคืนเลย จะเก็บยังไงให้มันเป็นระเบียบอะ มาอ่านหนังสือกันดีกว่าเนาะ เพราะว่า ซื้อมายังไม่ได้อ่านเลยถ่ายแค่คลิปนะคะ แกคืออ่านหนังสือไปได้หลายหน้าแต่ Vlog Week ยังไม่ไปถึงไหน <laughs> คือฟุกกะล่อนทำ Vlog Week ถึงมากนะคะ ดูได้แบบยาวๆเลยนะคะ คลิปล่าสุด สี่ ชั่วโมงกว่า อิ่มเอมมาก คาดว่าจะดูได้หลายวันเลยนะคะ ยิ่งกว่า Netflix อีก ยิ่งกว่าดูซีรีส์อีก ต้องยกให้นะคะ Vlog Week คือ number one จริงๆเนาะ นี่คือเหงื่อเริ่มแตกแล้วนะคะ มาร์กหน้า แทบจะไม่เกาะเป็นแผ่นแล้วเนาะเหมือนสัตว์ประหลาดอะทุกคน ร้อนมาก อะไรแอร์จะเย็นเนี่ย ร้อนมากเลยค่ะตอนนี้ หน้าละลายหมดแล้ว ทุกคนคือแบบเราซื้อเก้าอี้อันนั้นมา ก่อนที่จะได้เก้าอี้แบบหมุนแล้วคือ มันไม่มีที่ไว้แล้วอ่ะ ไม่รู้จะเอาไว้ไหนแล้วอ่ะ ตอนนี้มาร์กหน้าเข้าตา ทุกคนแสบมาก คือเหงื่อมันไหลอ่ะ แต่ที่เช็ดออกมาคือมีแต่เครื่องสำอาง แสบมากทุกคน อันตรายไหมเนี่ย ของก็แบบว่าไม่ได้มียี่ห้อในห้างด้วย คือเหงื่อมันแตก หรือว่ามันเป็นเหงื่อเราอาจจะไม่ใช่มาร์กหน้าก็ได้ ตอนนี้คือห้องรกอ่ะ แล้วมันขาด energy แล้วก็จัดยังไงมันก็ไม่เรียบร้อย เก้าอี้ที่เกินมานี่ควรทิ้งหรือว่าไว้ตรงไหนดีคะ ทุกคนเมื่อกี้พิมพ์สคริปต์งานไว้แล้วนะคะ แต่ว่าน่าจะเซฟไม่ได้อะเพราะว่าอยู่ดีๆ Microsoft มันเหมือนให้เราลงทะเบียนสมาชิกก็ ซึ่งเราไม่มีค่ะทุกคน เพิ่งรู้ว่า Microsoft มันก็ใช้ยากขนาดนี้เหมือนกันหรอ เดี๋ยวเราลองเซฟไว้ที่ Desktop นะอุ้ย มันก็เซฟได้นะ แต่มันขึ้นเตือนมาเฉยๆหรอ นึกว่าจะเปลี่ยนจาก MacBook มา พี ซี แล้วมันจะใช้พวก Microsoft ได้ง่ายนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเอาไปลงโปรแกรมเนาะเฮ้ย มันยังจำหน้าเราได้อ่ะ ดีจังเลย เช็ค ไอ จี หน่อย ทุกคนคือแบบเรามาทำคลิป night routine ดึกใช่ไหม งั้นเอาอย่างนี้ พรุ่งนี้เราจะแถมเป็น morning routine ให้ด้วยนะคะ จะได้แบบว่าควบเลยนะคะ ช่วงดึกจนถึงก่อนไปทำงานว่าทำอะไรบ้างนะคะ จะได้มีกิจกรรมให้ดูยาวๆไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ ตอนนี้คือมีเรื่องกลุ้มใจอย่างหนึ่งคือ แฟนนอนแต่ไม่ยอมบอก ทุกคนเคยเป็นไหม ใครเคยเป็นแบบเราบ้างแบบ มีข้อตกลงกันเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นว่าก่อนนอนต้องโทรมาบอกก่อนนะว่าจะนอนแล้วนะอะไรอย่างนี้ง่วงแล้ว ไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวไปดูหนังแป๊บนึงอะไรเงี้ยแล้วหายไปเลยแล้วตื่นเช้ามาอีกทีแบบว่าหลับอะไรเงี้ย คือเราสามารถที่จะบอกแฟน บอกเลิกแฟนเพราะเหตุผลแค่นี้ได้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าใครงี่เง่าเท่าเราไป แต่เราก็คือให้อภัยมาหลายครั้งแล้วค่ะ มันเป็นข้อตกลงที่แบบ ทุกคนว่าจะยึดต่อไปไหมหรือว่าจะเลิกไปเลย คือตอนนี้ง่วงนอนมากนะคะ แต่ว่ารอหน้าแห้งแล้วก็ลอกมาร์กหน้าออกทาครีม ล้างหน้าทาครีมแล้วก็นอน แล้วก็จะเจอกันพรุ่งนี้เลยเนาะ ตอนนี้คือไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้วนะคะ คือมาดึกจริงๆทุกคน มาดูกันนะคะ ทุกคนว่ามันจะลอกออกได้ไหม อุ้ยมัน <laughs> มันเข้าไปในผมอ่ะ ขาดแล้วอะ น่ากลัวปะ YouTube จะแบนไหมเนี่ย หลังจากที่ลอกมาร์กหน้าออกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เละเทะมากก็จะมาเช็ดเครื่องสำอางอีกรอบนะ เพราะว่าก่อนที่จะมาร์กหน้าไม่ได้เช็ดเลยนะคะ แล้วก็จะเช็ดมาร์กหน้าที่เหลือออกด้วย เพราะว่าบางทีมันไม่เป็นแผ่นแกเต็มคิ้วเต็มอะไรหมดเลยอะเห็นไหมคะ ยังไม่ได้เช็ดเครื่องสำอางเลย เย็นนี้ก็จะทาตัวนี้พอนะคะ ง่ายๆเนาะ เพราะว่าลืมซื้อครีม ตอนนี้พวกเซรั่มอะไรที่เป็นครีมซองเซเว่นที่ชอบใช้อ่ะ ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ยังไงเจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคนกับ Morning Routine นะคะ Morning นะคะ ตื่นแล้ว แล้วดูมาร์กหน้าติดเต็มไปหมดเลย โอ้ยตื่นมาแบบ ไม่สดชื่นเลยค่ะ ไม่อยากลุกเลยเนาะ เดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย เพลียไม่น่านอนดึกเลย อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ มาแต่งหน้ากันนะคะ สายแล้วสายแล้วทุกคนวันนี้จะทาครีมแบบง่ายๆนะคะ นี่ต้องไปเดินดูครีมแล้ว ต่อด้วยกันแดดนะคะ ทุกคนไปแบบไวเลยนะ เพราะว่าไม่มีเวลาแล้ว เสร็จแล้วมาแต่งหน้ากันนะคะ คือ หน้าผากที่เสริมมานับวันยิ่งลอยแบบเห็นชัดเลยอะน่าเกลียดมากเลย ทาเป็นแป้งฝุ่นเลยนะคะ จะแต่งหน้าทันไหมเนี่ย ปิดแอร์แล้วนะคะ คือเมื่อเช้าหนาวมาก สายแล้วค่ะทุกคนมาห่อข้าวกันนะคะ จะห่อข้าวไปกินที่ทำงานเนาะ ห่อข้าวไปก่อนนะ เดี๋ยวกับข้าวค่อยไปแบบ ไปหาทำเอาที่นู่นนะคะ อุ้ยทำไมหุงข้าวแข็งมากเลยอะ ชิมดูสิ เอาไปเยอะๆเลยนะคะ เอาไปเผื่อพี่ที่ทำงานด้วยนะคะ ว่าหม้อเนี่ย มันหุงข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีมาก แข็งนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ จะไปทำน้ำพริกกะปิกิน แล้วก็มะนาว เสร็จแล้วค่ะ ไปทำงานกันนะคะทุกคน ห่อข้าวใหญ่มาก อุ้ยลืมคีย์การ์ด มาดูกันว่าจะได้ขึ้นลิฟต์ไหมวันเนี้ย น่ะอยู่ชั้นสามอีกละ เดินไปเอารถกันค่ะ โอ้ยหนัก วันนี้หอบอะไรก็ไม่รู้ แล้วรถก็อยู่ไกลเช่นเคยนะคะทุกคน น้องแมวไม่เล่นด้วยนะคะ มาดูกันว่าจะเจออีกตัวไหม ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัวขี่รถกันนะ แล้วเจอกัน มาถึงออฟฟิศแล้วนะคะทุกคน ก็เช้ายังไม่ได้กินอะไรนะ ตอนนี้ยังไม่หิว แต่รอดูอาการก่อน คืออยากเลิกหิวข้าวเช้ามาก รู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองแล้วมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมากินข้าวเช้าเท่าไหร่แล้วนะคะ มาดูกันว่าจะไปกินกาแฟไหม หรือว่าจะทำงานเลยแล้วก็ตัดจบคลิปเลยนะคะ เอาเป็นว่าถึงที่ทำงานแล้วนะ มาถึงคอนโดแล้วนะคะทุกคนก็จะปิดคลิปเลยเนาะ ทำไมสีกล้องมันเปลี่ยนไปก็ไม่รู้อะ มันดูหมองๆค่ะ มันดูสีไม่ได้สดใสเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากลับห้องขึ้นห้องนอนดีกว่าเนาะ คลิปนี้คือแบบไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ มาถึงห้องเรานะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ กิจกรรมช่วงเช้าน้อยมาก แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ตอนเช้าตอนบ่ายทำงานปกติทั้งวันนะคะ พอมาถึงห้องก็อาบน้ำแต่งตัวนะคะ ให้มันสดชื่นแล้วก็หาอะไรกินนะคะ คลิปนี้ก็มาจบคลิปเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะ